Rabbit อะไร
กระต่าย
ฮะ
กระต่าย
Snake Snake อะไร Snake อะไรคะ
งู
งู Crocodile
อะไรจระเข้
ดังๆ
จระเข้
Van
เฮลตู้
รถตู้ Sun
ดวงอาทิตย์
พระอาทิตย์ Kangaroo
จิงโจ้
Whale
เสือป่าวาน
แวอ่า flower
วาวาลมัด
Moon
มอวัจันทร์
พระจันทร์ อ่า cat cat อะไรคะ
พี่แมว
Fish
พี่ปลา
Fish ปลา อ๋ออันนี้กะโหลก
ฮะ
อ่า ตัวอะไรอีกอะ Rabbit Rabbit
แล้วเป็ดตาย
Lion
ตายเอาสิงโต
Tiger Tiger เลยคะ
ไก่ก็สวย
ไท tree
ที่ต้นไม
Tree ต้นไม้
้
Duck
จะ
Duck อะไรคะ
จะเยือก
Duck เหยือก Whale
เรือปลาวาน
Owl
อ่าน้องฮู
Owl นกฮูก
จุจ๊อก
ฮะ
จ๊อก
โอ้ Egg
แอไข่
Elephant
ช้าง
อืม มีตัวอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงนี่
อ่า จับเอ่อ
นี่
อะไรคะ
นี่
อ่า จับ head ไหน head
นี่
Head
นี่
โอเค hair อะไร
ให้มือหน่อยอ่ะ
Hand มือไหนนะ
เนี่ย
อ่า แล้ว hair ล่ะ hair
ให้
Hair ผม
ให้ผมนี
อืม ไห่น nose จมูกปะ
นี่ไง
หนอ eye eye อยู่ไหน
เอาอยู่นี่
Eye
นะ
eye ไหน eye
นี่
Eye ตา
นี่
เออ แล้ว ear ล่ะ
อย่าหัวหาง
Ear หูถูกต้อง Finger finger ไหน
หนูเกิดในโมนี่
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก